ผู้จัดทำช่องโลกสัประยุทธ์ชาแนลนะและช่องนิยายจีนแปลไทย นะ ใครใจดีช่วยแอดมินสมัครสมาชิกช่องทีนะครับจะขอบพระคุณอย่างมากนะครับ ช่วยสมัครสมาชิกทีได้ไหมครับไม่มีคนช่วยเลยท้อแล้วนะ 20 เองนะค่าสมัครนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิป เดิมที่ผลการฝึกตนของตัวอยู่เชี่ยนหัวเองก็เป็นเจ้ามหาเทพขั้นสูงแล้ว บวกกับอุบายของมหาปรมาจารย์ค่ายเทพนอกเสียจากผู้แข็งแกร่งระดับจักรพรรดิเทพลงมือถึงจะมีโอกาสสังหารเขาได้ หนึ่งในสามบรรพอาจารย์ตระกูลอยู่ที่ควบคุมสถานการณ์ใหญ่อยู่เหลียงหลงค่อยๆ พูด ทั้งมหาโลกะแสงดาวก็มีผู้แข็งแกร่งจักรพรรดิเทพเพียงไม่กี่ท่านเท่านั้น เมื่อพูดตามหลักแล้วตระกูลอยู่เราไม่มีความขัดแย้งต่อผู้แข็งแกร่งเหล่านั้นเลย จึงไม่มีเหตุผลที่จะลงมือต่ออยู่เชี่ยนฮวาสิ ไม่ว่ามันจะเป็นผู้ใดบังอาจสังหารพวกอาวุโสแกนกลางของตระกูลอยู่เราก็เท่ากับเป็นคู่อาฆาตของเราจำเป็นต้องสืบเรื่องนี้ให้ชัดเจนให้ได้ บรรพอาจารย์ทั้ง3คนของตระกูลอยู่พิโรธอย่างมากถัดจากนั้นกองกำลังทั้งหมดของตระกูลอยู่ที่อยู่ในมหาโลกะแสงดาวก็ถูกระดมโคจรในฐานะที่เป็นกองกำลังชั้นยอดที่เป็นผู้มีอิทธิพลในมหาโลกาใบหนึ่ง ข่าวกรองย่อมต้องกว้างใหญ่มากเป็นธรรมดาอยู่แล้วพวกเขาแทบจะสืบหาร่องรอยในช่วงนี้ของอยู่เชี่ยนฮวาได้ภายในระยะเวลาสั้นๆต่อมาตระกูลอยู่ก็สืบได้ว่าอยู่เชี่ยนฮวาได้จับกุมตัวผู้บำเพ็ญเซียนหญิงสองนาง จากนั้นก็หยุดค้างในดาราหวนสมุทรต่อมาก็ไม่ได้รับข่าวคราวตลอดมา จึงสามารถยืนยันได้9ส่วนว่าเขาเสียชีวิตอยู่บนดาราหวนสมุทร ถัดจากนั้นอีกอ้างอิงจากระยะเวลาที่ดับสลายสูญสิ้นตระกูลอยู่จึงนำเป้าหมายผนึกไปที่พวกซิวหลัว เนื่องจากมีคนพบเห็นว่าซิวหลัวพาผู้บำเพ็ญเซียนหญิงสองนางออกไปจากดาราหวนสมุทรซึ่งผู้บำเพ็ญเซียนหญิงสองนางนั้นก็คือผู้ที่ถูกอยู่เชี่ยนฮวาจับกุมตัวไปเมื่อปีนั้นนั่นเอง ซิวหลัวไม่ทราบแต่อย่างใดว่าตระกูลอยู่สงสัยในตัวตนเองแล้วต่อให้เขารู้แล้วเขาก็ไม่ใส่ใจเลยแม้แต่น้อยเขาไม่ไปหาเรื่องตระกูลอยู่ก็ถือว่าดีแค่ไหนแล้วถ้าเกิดตระกูลอยู่กล้ามาหาเรื่องเขาเขาก็จะทำให้คนพวกนั้นได้รู้ซึ้งถึงผลลัพธ์ของการมารุกรานเขา เดิมที่หลังจากซิวหลัวเจอเหยียนเย่เอ๋อและเหยียนซีโรวีในมหาโลกะแสงดาวแล้ว เขาก็วางแผนที่จะไปตามหาหนิงหานอยู่และจีเสี่ยวจือที่โลกาวิหารเทล แต่ทว่าพวกเขาเพิ่งออกจากดาราหวนสมุทรได้ไม่นานยังไม่ได้ออกจากมหาโลกแสงดาวก็ถูกคนสกัดกั้นเอาไว้ และผู้ที่สกัดกั้นพวกเขาไว้ก็คือจอมยุทธ3คนที่ลักษณะท่าทีเย่อหยิ่งใบหน้าเต็มเปี่ยมไปด้วยความประสงค์ร้ายต่างมีผลการฝึกตนเจ้ามหาเทพช่วงปลาย เราเป็นคนในตระกูลอยู่ บรรพอาจารย์มีเรื่องจะสอบถามพวกเจ้า เพราะฉะนั้นเดินทางไปพร้อมกับข้าเที่ยวหนึ่งซะผู้อาวุโสเจ้ามหาเทพ3คนของตระกูลอยู่พูดด้วยน้ำเสียงที่เรียบนิ่ง หากไม่ใช่เพราะเกรงกลัวฝ่ายตรงข้ามมีศักยภาพในการสังหารอยู่เชี่ยนฮว่าพวกเขาเบื่อที่จะพูดจาไร้สาระเช่นนี้เลยด้วยซ้ำ ตระกูลอยู่ตระกูลที่อยู่เชี่ยนฮว่ากำเนิดหรือ เมื่อซิวหลัวได้ยินทั้ง3คนบอกประวัติความเป็นมาออกมา จึงมีจิตสังหารที่เยือกเย็นกระพริบผ่านไปในแววตาก่อนที่เขาจะแสยยิ้มอย่างเยือกเย็นพลางพูดข้ายังไม่ได้ไปหาเรื่องตระกูลอยู่ของพวกเจ้าเลยตระกูลอยู่ของพวกเจ้าช่างกล้าหาญยิ่งนัก บังอาจมาหาข้าถึงที่เลยหรือ พูดเช่นนี้ก็หมายความว่าเจ้าเป็นผู้สังหารผู้อาวุโสอยู่เชี่ยนฮวาสินะ เมื่อได้ยินเช่นนี้ สีหน้าของผู้อาวุโสตระกูลอยู่จึงเปลี่ยนไปเล็กน้อยต่างพากันถอยหลังกลับไปโดยสัญชาตญาณใบหน้าดูระแวดระวัง ในขณะเดียวกันพวกเขาก็ต่างพากันหยิบฮูออกมาด้วย จะนำเรื่องราวที่เกิดขึ้นทางฝั่งนี้แจ้งให้ทางตระกูลทราบ เวิ้งเวิ้งเวิ้ง ปริภูมิสั่นเทิ้มมีเปลวไฟลุกโชนขึ้นมาจากฮูทั้ง3ชิ้นก่อนจะกลายเป็นลำแสงหายไปจากส่วนลึกของห้วงดารา สำหรับการกระทำของผู้อาวุโสตระกูลอยู่นั้นซิวหลัวไม่มีท่าทีที่จะหยุดยั้งเลยแม้แต่น้อยเนื่องจากเขารู้สึกว่าไม่มีความจำเป็นต้องทำเรื่องทั้งหมดนี้เลยด้วยซ้ำในเมื่อตระกูลอยู่ล้ามาหาเขาถึงที่เช่นนั้นมาดแม้นว่าคนอื่นๆในตระกูลอยู่ไม่มาหาตัวเองเขาก็จะเดินทางไปตระกูลอยู่เที่ยวหนึ่ง เมื่อเห็นว่าฮูถูกกระตุ้นแล้วจึงมีรังสีแห่งความดีใจปรากฏบนใบหน้าผู้อาวุโสทั้ง3คนจากตระกูลอยู่ทว่าวินาทีต่อไปก็มีความหวาดผวาและสยดสยองอย่างยิ่งปรากฏบนใบหน้าพวกเขา ภายใต้การกดอัดจากอาณาจักรดูดจิตพวกเขาไม่มีแรงที่จะต่อต้านได้เลยแม้แต่น้อยถัดจากนั้นศีรษะก็ถูกกรงเล็บขนาดใหญ่ตะปบจนแตกสลายดูดจิตอ้าปากดูดครั้งหนึ่ง ก็ทำการกลืนกินช่องจิตของพวกอาวุโสทั้ง3คนจากตระกูลอยู่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วพลางเคี้ยวจนเสียงดังกรอบกรับถัดจากนั้นดูดจิตก็กลายร่างเป็นร่างดั้งเดิมจากความเร็วในการโบยบินณปัจจุบันของมันใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเท่านั้นก็มาถึงแผ่นดินแสงดาวเป็นที่เรียบร้อยอีกทั้งมาถึงละแวกใกล้เคียงเมืองตระกูลอยู่ ตุ้ม มีเรื่องบางอย่างซิวหลัวไม่จำเป็นต้องสอนเลยด้วยซ้ำดูดจิตก็รู้แล้วว่าควรทำอย่างไรร่างกายที่ดูร้ายน่ากลัวตกลงมาจากฟ้าโดยตรงได้ยินเพียงเสียงตุ้มดังลั่นขึ้นมาทั้งเมืองตระกูลอยู่ก็สั่นไหวขึ้นมาอย่างรุนแรง ตำแหน่งที่ดูดจิตร่วงลงคือสนามจัตุรัสที่เป็นศูนย์กลางของเมืองตระกูลอยู่เหล่าลาดที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้ดึงดูดความสนใจของจอมยุทธทั้งหลายในเมืองตระกูลอยู่ได้ภายในพริบตา ช่างกล้าหาญยิ่งนักผู้ใดบังอาจโอหังเช่นนี้ในเมืองตระกูลอยู่ ทันทีที่ดูดจิตร่วงลงมาก็มีคนในตระกูลอยู่ตะคอกด้วยความโกรธเกรี้ยวที่นี่คือฐานที่มั่นของตระกูลอยู่จึงจะปล่อยให้ผู้อื่นมาทำตัวเอิกเกริกยิ่งใหญ่ที่นี่ไม่ได้อยู่แล้ว ผู้ที่ลงมือมี10 กว่าคนทว่าผลการฝึกตนกลับไม่สูงสูงสุดก็เป็นเพียงมกุฎเทพ ยิ่งกว่านั้นส่วนมากเป็นเพียงราชาเทพเท่านั้น สำหรับดูดจิตแล้วการโจมตีระดับนี้ไม่สามารถทำให้มันหายคันได้เลยด้วยซ้ำมีลมปราณสองปราณพุ่งออกมาจากรุดมูกทั้งสองข้างก็ทำการบดขยี้จอมยุทธ10 กว่าคนของตระกูลอยู่ที่ลงมือจนกลายเป็นฝุ่นผงภายในพริบตาร่างตายทำสิ้น หือไม่ทราบว่าเป็นผู้เพื่อนยุทธจากที่ใดถึงเล่นใหญ่เช่นนี้มาก่อความวุ่นวายในคูเมืองตระกูลอยู่ข้ารุนแรงเช่นนี้ช่างน่าเกรงขามยิ่งนัก จากการที่มีเสียงหัวเราะอันเยือกเย็นดังขึ้นต่อมาก็มีผู้อาวุโสตระกูลอยู่ปรากฏสองคนบนตัวต่างมีออร่าที่มากมายมหาศาลของผู้แข็งแกร่งระดับเจ้ามหาเทพเชี่ยวกราก ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปแผ่นดินแสงดาวจะไม่มีตระกูลอยู่อีก และจะไม่มีเมืองตระกูลอยู่อีกด้วย เสียงอันเยือกเย็นค่อยๆสะท้อนออกไปดังก้องอยู่กลางนภาทั้งเมืองตระกูลอยู่วินาทีนี้แววตาของทุกคนล้วนผนึกรวมกันไปในทิศทางเดียวอย่างอดไม่ได้มองเห็นศีรษะอสูรกายที่ดูดุร้ายนั่นปรากฏกลางนภามีชายชุดคลุมยาวดำที่ดูหนุ่มมากๆคนหนึ่งใช้มือทั้งสองข้างไขว้ไว้ด้านหลังสีหน้าอารมณ์ดูเย็นชา เสียงยังคงดังก้องอยู่กลางนภาเงาร่างของซิวหลัวก็หายวับไปตามเช่นกัน ก่อนจะปรากฏตรงหน้าผู้อาวุโสสองคนจากตระกูลอยู่ในวินาทีต่อไป อัคคีเทพซิวหลัวสีแดงมืดผนึกรวมกันอยู่กลางฝ่ามือซิวหลัวจากศักยภาพในปัจจุบันของซิวหลัวการที่จะจัดการจอมยุทธที่อยู่ต่ำกว่าจักรดิเทพนั้นเขาไม่จำเป็นต้องใช้อุบายที่แท้จริงเลยด้วยซ้ำแค่อาศัยอัคคีเทพชีวีก็สามารถสังหารคู่ต่อสู้ได้อย่างง่ายดายแล้ว ตุ้ม อนัตตาถูกแผดเผาจนกลายเป็นหลุมดำขนาดใหญ่ภายในพริบตาผู้อาวุโสทั้งสองคนจากตระกูลอยู่ไม่ทันได้กรีดร้องเลยด้วยซ้ำร่างกายก็หายวับไปโดยตรงไม่ว่าจะเป็นร่างเนื้อช่องจิตของพวกเขาหรือของขลังอาวุธสงครามล้วนถูกแผดเผาจนกลายเป็นว่างเปล่าภายใต้อัคคีเทพอันน่ากลัว ถัดจากนั้นซิวหลัวก็พุ่งตรงไปยังสิ่งปลูกสร้างที่สูงใหญ่ที่สุดในเมืองตระกูลอยู่โดยไม่พูดพร่ำทำเพลงซึ่งนั่นคือตำแหน่งฐานที่มั่นของตระกูลอยู่ ในส่วนของล่านั้นตั้งแต่เริ่มต้นกระทั่งถึงบัดนี้เขาไม่ได้ลงมือเลยการต่อสู้ระดับนี้ไม่จำเป็นต้องให้เขาลงมือส่วนภารกิจที่ซิวหลัวมอบหมายให้เขานั้นก็คือปกป้องเหยียนเย่เออและเหยียนซีโรวี ดูจิตก็กลายร่างเป็นร่างมนุษย์เช่นกันแล้วพุ่งตามหลังซิวหลัวไป ค่ายกลระดับมหาจักรพรรดิที่ตระกูลอยู่จัดวางไว้บริเวณรอบๆนั้นเมื่ออยู่ต่อหน้าซิวหลัวก็เหมือนของตกแต่งยังไงอย่างนั้น หลังจากซิวหลัวพุ่งเข้าไปตระกูลอยู่แล้วก็เริ่มทำการเข่นฆ่าอย่างไม่เกรงกลัวใดๆภายในเวลาชั่วพริบตาเดียวเท่านั้นก็มีผู้อาวุโสระดับเจ้ามหาเทพอีกหลายคนถูกอัคคีเทพซิวหลัวแผดเผาจนกลายเป็นฝุ่นผง เจ้าคือผู้ใดกันแน่ เสียงตะคอกอันโกรธเกรี้ยวที่สะเทือนฟ้าดังก้องออกมาจากตระกูลอยู่ถัดจากนั้นก็มีพลังออร่าที่แข็งแกร่งสามพลังพรั่งพรูออกมากลายเป็นแสงกลสามดวงมาถึงภายในชั่วลมหายใจเดียว ซึ่งเจ้าของแสงกลทั้งสามดวงนี้ก็คือบรรพอาจารย์จักรพรรดิที่มีบุญคุณสูงส่งที่สุดในตระกูลอยู่นั่นเอง ศัตรูข้ามาถึงจวนตระกูลอยู่แล้วหากพวกเขาบรรพอาจารย์ทั้งสามคนยังนิ่งดูดายต่อไปได้สิเป็นเรื่องแปลก เจ้าคือซิวหลัวจากมหาโลกายอดอัมพรหรือเมื่อบรรพอาจารย์ทั้งสามจากตระกูลอยู่มองเห็นซิวหลัวแววตาก็ดูเข้มงวดขึ้นมาอย่างควบคุมไม่ได้พวกเขาจำตัวตนของเขาได้แล้ว ถึงแม้พวกเขาจะไม่เคยเห็นซิวหลัวทว่ากลับเคยเห็นภาพวาดของซิวหลัวอยู่อย่าว่าแต่ตระกูลอยู่ของพวกเขาเลย ต่อให้เป็นสำนักจักรพรรดิแสงดาวก็จัดว่าซิวหลัวเป็นผู้ที่รุกรานง่ายๆไม่ได้ เมื่อไม่นานมานี้ก็มีข่าวคราวอันน่าทึ่งของซิวหลัวแพร่งพรายแล้วเล่ากันว่าเขาเดินทางไปตระกูลมู่สรรพสิทธิ์ตำหนักเสินอยู่และบรรพมารรังมังกรติดต่อกันยิ่งกว่านั้นคือตระกูลสำนักจักรพรรดิและเหล่ากองกำลังชั้นยอดล้วนเลือกที่จะประนีประนอมต่อหน้าเขาถึงแม้จะรู้อยู่ว่าซิวหลัวเป็นผู้ที่รุกรานไม่ง่าย แต่บรรพอาจารย์ทั้งสามจากตระกูลอยู่ก็ยากที่จะถอนตัวออกจากสถานการณ์นี้แล้วหากไม่สามารถจัดการเรื่องนี้อย่างเหมาะสมละก็บุญบารมีของตระกูลอยู่ที่อยู่ในแผ่นดินแสงดาวต้องได้รับผลกระทบอย่างมากแน่นอน ซิวหลัวตระกูลอยู่ของเราไม่มีบุญคุณความแค้นอะไรต่อเจ้าเหตุใดเจ้าถึงต้องข้ามาถึงเมืองตระกูลอยู่ของเราอย่างไร้เหตุผลด้วยอยู่เหลียงหลงตะคอกด้วยน้ำเสียงที่ต่ำทุ้มสีหน้าหม่นหมองจนน่ากลัว ไม่มีบุญคุณความแค้นหากไม่มีบุญคุณความแค้นแล้วก็เหตุใดผู้อาวุโสตระกูลอยู่ของพวกเจ้าถึงต้องกักขังภรรยาข้าหากไม่ใช่เพราะข้ามาได้ทันท่วงทีเกรงว่าภรรยาของข้าคงจะถูกมันเอาไปฝึกวิชามนต์ดำแล้ว ซิวหลัวยิ้มเยาะเดิมทีข้าไม่มีความคิดที่จะมาหาเรื่องตระกูลอยู่เลย ทว่าตระกูลอยู่ของพวกเจ้ากลับรนหาที่ตายถึงขั้นส่งคนมาหาข้าถึงที่หากข้าไม่มาทักทายตระกูลอยู่ของพวกเจ้ามันจะเป็นการทำให้ตระกูลอยู่ของพวกเจ้าเสียน้ำใจจริงๆเมื่อได้ยินคำพูดนี้สีหน้าของบรรพอาจารย์จักรพรรดิทั้งสามคนก็เปลี่ยนไปภายในพริบตาวินาทีนี้พวกเขาจะยังไม่เข้าใจได้อย่างไรว่าอยู่เชี่ยนฮวาตายยังไงแต่ว่าพวกเขาแค่ไม่เข้าใจว่าอยู่เชี่ยนฮวาคิดอย่างไรกันแน่ถึงขั้นจับกุมตัวภรรยาของซิวหลัวมาฝึกวิชามนต์ดำเหลวไหลแม้นเจ้าจะมีชื่อเสียงโด่งดังทว่าก็เป็นเพียงผู้น้อยคนหนึ่งเท่านั้นที่ข้าพูดจากับเจ้าดีๆนั้นเป็นเพราะไว้หน้าเผ่าจี้หากเจ้าประเมินสถานการณ์เป็นก็กลับไปซะมิเช่นนั้นก็อย่าหาว่าพวกข้าลงมือกดอัดเจ้าแล้วไปขอคำอธิบายจากเผ่าจี้ก็แล้วกัน ตระกูลอยู่ไม่มีทางยอมรับในสิ่งที่อยู่เชี่ยนฮวากระทำอยู่แล้วเวลานี้ก็จะทำให้ตระกูลอยู่อับอายขายหน้าไม่ได้เช่นกันเพราะฉะนั้นจึงทำได้เพียงฝืนพูดอย่างดุดัน ถึงแม้พวกเขาจะเคยได้ยินมาก่อนว่าซิวหลัวมีอุบายในการต่อกรกับผู้แข็งแกร่งระดับจักรพรรดิเทพแต่ตระกูลอยู่มีบรรพอาจารย์จักรพรรดิเทพ3คน แล้วจะเกรงกลัวเขาที่เป็นผู้น้อยคนหนึ่งหรือ อีกทั้งมีผู้แข็งแกร่งรุ่นอาวุโสจำนวนมากต่างคิดว่าข่าวลือที่เกี่ยวข้องกับซิวหลัวนั้นเป็นเพียงสิ่งที่ไม่เป็นจริงพูดลือผิดต่อๆกันมาเท่านั้นและต่อให้ผู้น้อยคนหนึ่งจะเก่งกาจมากเพียงใดก็ไม่ถึงขั้นทำให้ตระกูลสำนักจักรพรรดิจำนวนมากหวาดหวั่น ซึ่งเห็นได้ชัดเจนเลยว่าบรรพอาจารย์จักรพรรดิทั้ง3คนในตระกูลอยู่ต่างมีความคิดและแนวคิดในทำนองเดียวกัน กดอัดกู ซิวหลัวแหงนหน้าขึ้นฟ้าหัวเราะดังลั่นเส้นผมที่ยาวสลวยปลิวลอยกวาดตามองบรรพอาจารย์ทั้งสามจากตระกูลอยู่ด้วยสายตาที่ดูหมิ่นรอบหนึ่งก่อนยิ้มเยาะพลางพูดพวกมึงก็แก่จนใกล้จะเข้าโลงแล้วไม่นึกเลยว่าจะยังพูดคำพูดที่ไร้เดียงเช่นนี้ออกมาได้อีก ช่างน่าขำยิ่งนัก ในระหว่างที่พูดอยู่นั้นซิวหลัวก็ลงมือโจมตีแล้วเขาไม่อยากเสวนากับตาแก่พวกนี้ในตระกูลอยู่เลยด้วยซ้ำผู้น้อยเจ้าโอหังมากเกินไปแล้วข้าอยู่เหลียงเซิงจักประลองกับเจ้าเอง บรรพอาจารย์ตระกูลอยู่คนหนึ่งตะคอกอย่างโกรธเกรี้ยวก่อนจะก้าวเท้าเดินไปตรงหน้าซิวหลัวบนร่างกายมีออร่าผลการฝึกตนของผู้แข็งแกร่งแดนจักรพรรดิเทพขั้นหนึ่ง ซัดศาสตร์ เขาตัดสินใจแล้วว่าจะทำการกดอัดซิวหลัวเพื่อใช้วิธีนี้มากอบกู้บุญบารมีของตระกูลอยู่กลับคืนมาเพราะฉะนั้นทันทีที่ลงมือเขาก็ใช้พลังอมตะที่ทรงพลังที่สุดกดพลังเต๋าสีกากีผนึกรวมกันกลายเป็นภูเขาลูกใหญ่กดอัดไปทางซิวหลัว ทักษะกระจอกงอกง่อย ภายในแววตาซิวหลัวเต็มเปี่ยมไปด้วยความดูถูกผลการฝึกตนของเขาเทียบเคียงกับจักรพรรดิเทพไม่ได้แต่ในเรื่องกฎเขากลับยึดกุมกฎที่อยู่เหนือจักรพรรดิเทพ โคจรกฎบริภูมิร่างกายเขาหายวับไปภายในพริบตาหลุดพ้นจากการผนึกของพลังเต๋ากฎธาตุดินได้ทันที เขาเทเลตไปด้านหลังอยู่เหลียงเซิงก่อนจะยกนิ้วขึ้นมานิ้วหนึ่งโคจรพลังอมตะของกฎลดเวลามีรัศมีเทลที่แวววาวจับตาระเบิดออกมาจากกระบี่ร่องฟ้าแล้วบินออกมาจากร่างกายเขาก่อนจะพุ่งสับไปทางหลังศีรษะอยู่เหลียงเซิง อยู่เหลียงเซิงตกตะลึงมากจนหน้าถอดสีแค่การหันหน้ากลับไปอย่างง่ายๆเขาถึงขั้นรู้สึกว่ากิริยาท่าทางของตัวเองช้าลง10 เท่าถึงแม้จะโคจรกดผลการฝึกตนเพื่อหลุดพ้นจากการพันธนาการของกฎเวลาเมื่อเขาหันหน้ากลับมา แสงกระบี่จากกระบี่ร่องฟ้าก็มาถึงตรงหน้าเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วหยุดเดี๋ยวนี้นะ เมื่ออยู่เหลียงหลงเห็นภาพเหตุการณ์นี้เขาก็สะพรึงกลัวจนหน้าถอดสีทันทีเงาร่างกระพริบครั้งหนึ่งปล่อยแสงดับสีทองออกไปหนึ่งดวงอยากช่วยชีวิตอยู่เหลียงเซิงเอาไว้ คู่ต่อสู้ของมึงคือกู ดูดจิตไม่มีทางปล่อยให้ผู้อื่นรบกวนซิวหลัวอยู่แล้วเขายกมือขยำทีเดียวแสงดาบของอยู่เหลียงหลงก็แตกสลายแล้วหัวเราะเยือกเย็นอย่างดูหมิ่นครั้งหนึ่งก่อนจะพุ่งเข้าไปสังหารอยู่เหลียงหลง ในขณะเดียวกันดูดจิตก็ปลดปล่อยพลังอาณาจักรของตัวเองออกมาด้วยทำการแผ่คลุมอยู่เหลียงหลงและบรรพอาจารย์อีกคนหนึ่งของตระกูลอยู่ อาก เสียงกรีดร้องหนึ่งที่น่าเวทนาดังก้องเลือดสีแดงสดพุ่งกระฉูดกลางนภากะโหลกครึ่งหนึ่งของอยู่เหลียงเซิงถูกกระบี่ร่องฟ้าตัดสับสภาพน่าเวทนาอย่างยิ่ง ซิวหลัวไม่สามารถทำการสังหารเขาภายในหนึ่งกระบี่สาเหตุที่เขาเป็นฝ่ายได้เปรียบนั้นล้วนเป็นเพราะอาศัยพลังกฎชั้นยอดทว่าในด้านผลการฝึกตนละก็อยู่เหลียงเซิงแข็งแกร่งกว่าเขามาก แน่นอนอยู่แล้วว่าถ้าเกิดสิ่งที่เขาปลดปล่อยในเมื่อครู่นี้คือพลังอมตะของเกณฑ์เวลาเช่นนั้นการที่เขาจะสังหารอยู่เหลียงเซิงภายในเสี้ยววินาทีนั้นก็เป็นสิ่งที่ทำได้ง่ายดั่งปอกกล้วยเข้าปากอยู่ แต่ว่าสำหรับซิวหลัวแล้วการสังหารจักรพรรดิขั้นหนึ่งคนหนึ่งนั้นมันยังไม่คุ้มกับการให้เขาใช้อุบายท่าไม้ตายสุดท้าย เขาสามารถเปลี่ยนแปลงออร่ากฎบนตัวได้ตามอำเภอใจจึงมีออร่ากฎความตายขั้น10พรั่งออกมาจากร่างกายภายในเวลาชั่วพริบตาเดียว ความหมายของกฎความตายคือสังหารคู่ต่อสู้ให้ตายอยู่เหลียงเซิงใช้กฎธาตุดินเป็นเกราะป้องกันแต่ทว่ากลับไม่สามารถป้องกันจุดอ่อนทุกจุดบนร่างกายได้อย่างสมบูรณ์ เสียงฟึบดังขึ้นแสงกระบี่ความตายสีดำขับพุ่งผ่านเข้ามา แขนข้างหนึ่งของหยูเหลียงเซิงจึงถูกซิวหลัวตัดลงมา จากนั้นกฎความตายก็แทรกซึมเข้าไปในร่างกายทำให้หยูเหลียงเซิงกรีดร้องได้น่าเวทนามากยิ่งขึ้นเจ็บปวดดั่งตายทั้งเป็น อาก เสียงกรีดร้องอันน่าเวทนาดังขึ้นอีกครั้งแต่ครั้งนี้ผู้ที่กรีดร้องกลับไม่ใช่หยูเหลียงเซิงแต่เป็นหยูเหลียงหลงถึงแม้ดูดจิตเพิ่งบรรลุสู่จักรพรรดิเทพขั้นหนึ่งแต่สายเลือดของชนเผ่าราชันอสูรกลืนจิตทำให้กำลังรบของเขาเกกระรานอย่างยิ่งซึ่งไม่ได้กว่าจักรพรรดิเทพขั้นเจ็ด เลย ส่วนผลการฝึกตนของหยูเหลียงเหลียงและบรรพอาจารย์จักรพรรดิเทพอีกคนหนึ่งสูงสุดก็แค่จักรพรรดิเทพขั้นห้าซึ่งไม่ใช่คู่ต่อสู้ของดูดจิตด้วยซ้ำเพียง10 กว่ากระบวนท่าเท่านั้นร่างกายของหยูเหลียงหลงก็ถูกดูดจิตฉีกกระชากจนกลายเป็นสองท่อนเลือดสีแดงสดพุ่งกระฉูด บรรพอาจารย์จักรพรรดิอีกคนหนึ่งจากตระกูลอยู่ตกใจจะนอกสั่นขวัญหายถึงขั้นไม่มีแม้แต่จิตใจที่จะต่อต้านกลายเป็นแสงกลดวงหนึ่งภายในพริบตาคิดที่จะหลบหนี ทว่าในเวลานี้เองก็มีม่านแสงลอยขึ้นมาจากบริเวณรอบๆของทั้งเมืองตระกูลอยู่ค่ายกลค่ายหนึ่งได้ทำการผนึกพื้นที่ทั้งหมดของเมืองตระกูลอยู่เอาไว้ และซิวหลัวก็เป็นผู้จัดวางค่ายกลนี้อยู่แล้วในเมื่อเขาจะมาล้มล้างตระกูลอยู่และเมืองตระกูลอยู่ก็ต้องจัดเตรียมทุกอย่างให้เพียบพร้อมตั้งแต่แรกอยู่แล้ว หลังจากผ่านไปพักหนึ่ง หยูเหลียงเซิงก็ถูกซิวหลัวสังหารบรรพอาจารย์จักรพรรดิเทพคนสุดท้ายนั่นก็ถูกดูดจิตฉีกกระชากจนแหลกเป็นชิ้นๆเช่นกันวิธีการต่อสู้ของเจ้าดูดจิตนั่นยิ่งอยู่ยิ่งคล้ายคลึงกับเจ้าลาที่โหดเหี้ยมนั่นแล้ว การดับสลายสูญสิ้นของบรรพอาจารย์ทั้ง3คนทำให้ทั้งตระกูลอยู่ตกอยู่ในความหวาดผวาอย่างไร้ขอบเขตทันทีทั้งเมืองตระกูลอยู่ก็วุ่นวายขึ้นมาด้วยเนื่องจากค่ายกลได้ผนึกพื้นที่แห่งนี้เอาไว้ทำให้คนจำนวนมากอยากออกไปแต่กลับหนีไม่ได้เลยด้วยซ้ำง้างมือโยนเปลวไฟดวงหนึ่งออกไปเผาศพของหยูเหลียงเซิงจนกลายเป็นเถ้าธุลีเงาร่างของซิวหลัวลอยอยู่กลางนภาแล้วค่อยๆเอ่ยปากพูดผู้ที่ไม่มีความเกี่ยวข้องกับตระกูลอยู่สามารถจากไปได้แล้ว แต่ผู้คนในตระกูลอยู่อย่าคิดว่าจะหนีรอดไปได้แม้แต่คนเดียว ภายในแววตาของซิวหลัวเต็มเปี่ยมไปด้วยความเยือกเย็นถึงแม้เขาจะรู้อยู่ว่าคนส่วนมากในตระกูลอยู่เป็นผู้บริสุทธิ์ทว่าในโลกการฝึกยุทธมันไม่มีความเห็นอกเห็นใจอะไรตั้งแต่แรกอยู่แล้วเขาจะล้มล้างตระกูลอยู่และเมืองตระกูลอยู่เพื่อเป็นการตักเตือนคนอื่นๆในห้วงดาราว่าหากผู้ใดบังอาจแต่ต้องญาติมิตรที่อยู่ข้างกายซิวหลัวข้า ก็จะทำให้มันได้แบกรับกับผลอันหนักหน่วงที่ตามมา เขาจะสร้างความน่าเกรงขามเชื่อไก่ให้ลิงดูและตระกูลอยู่ก็คือไก่ตัวนั้นที่จะถูกเขาเชือดไอ้สารเลวรังแกกันเกินไปแล้ว ผู้อาวุโสคนหนึ่งของสำนักจักรพรรดิแสงดาวที่ยังคงอยู่ในการปิดกั้นฝึกตนก็ออกมาอย่างกระทันหันตอนนี้เขารู้สึกว่าหลักฐานของตระกูลอยู่ถูกทำลายแล้ว คนคนนี้เป็นผู้อาวุโสไท่ซ่างของสำนักจักรพรรดิแสงดาวแต่นามสกุลของเขาคืออยู่ในยุคของสำนักจักรพรรดิแสงดาวบรรพบุรุษของตระกูลอยู่กับสำนักจักรพรรดิแสงดาวเป็นเพื่อนสนิทกันและเป็นเรื่องจริง ตลอดช่วงรุ่นที่ผ่านมาตระกูลอยู่ได้ส่งคนที่มีพรสวรรค์และโดดเด่นไปยังสำนักจักรพรรดิแสงดาวเพื่อฝึกฝนและคนแต่ละรุ่นของตระกูลอยู่ก็เก่งกาจมาโดยตลอดหลังจากการฝึกฝนประสบความสำเร็จพวกเขาสามารถดำรงตำแหน่งสูงในสำนักจักรพรรดิแสงดาวตระกูลอยู่ก็สามารถได้รับการปกป้องและพึ่งพาอาศัยเช่นกันและพัฒนาอย่างรวดเร็วในมหาโลกแสงดาว เป็นเวลาหลายปีแล้วที่อยู่เฉิงเหวินรับตำแหน่งผู้อาวุโสไท่ซ่างและศักดิ์ศรีของตระกูลอยู่ได้พัฒนาไปถึงระดับหนึ่งแล้วด้วยโดยไม่ต้องพึ่งพาเขา มีคนไม่กี่คนในมหาโลกะแสงดาวที่กล้ายั่วยุคนของตระกูลอยู่ หลายคนลืมไปว่าเบื้องหลังตระกูลอยู่มีเขาที่แข็งแกร่งคนหนึ่งอยู่ ไม่ว่าเจ้าจะเป็นใครแม้ว่าราชางสวงสวงสวนครวงกล้าทำลายหลักฐานตระกูลอยู่ข้าก็จะสู้กับเจ้าจนตาย หยูเฉิงเหวินออกจากการปิดกั้นฝึกตนโดยไม่ลังเลโดยไม่บอกใครก็ออกไปจากสำนักจักรพรรดิแสงดาวโดยตรง ข่าวที่ว่าตระกูลอยู่ถูกกำจัดในไม่ช้าก็แพร่กระจายไปยังสำนักจักรพรรดิแสงดาวเมื่อประมุขแห่งสำนักจักรพรรดิรู้ว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับซิวหลัวสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปทันทีเขาถามคนข้างๆว่าผู้อาวุโสหยูเฉิงเหวินล่ะ จู่ๆผู้อาวุโสก็ออกจากการปิดกั้นฝึกตนแล้วออกจากสำนัก เมื่อได้ยินเช่นนี้ใบหน้าของประมุขแห่งสำนักจักรพรรดิก็ดูไม่ดีในทันทีเขารู้ดีว่าหยูเฉิงเหวินต้องไปหาเรื่องซิวหลัวแล้วไม่ว่าหยูเฉิงเหวินสามารถฆ่าซิวหลัวได้หรือไม่สำหรับสำนักจักรพรรดิแสงดาวก็ไม่ใช่เรื่องดี เนื่องจากตอนนี้จี้จู่ได้กลายเป็นมหาจักรพรรดิและได้ยินมาว่าซิวหลัวมีผู้ติดตามแข็งแกร่งที่สามารถบดขยี้จักรพรรดิเทพได้อย่างง่ายดายแม้แต่สำนักจักรพรรดิแสงดาวก็ไม่อยากมีเรื่องศัตรูที่ทรงพลังเช่นนี้อย่างง่ายดาย หลังจากทำลายตระกูลอยู่แล้วซิวหลัวก็ไม่ได้ออกจากแผ่นดินแสงดาวเขาต้องการดูว่าหลังจากที่เขาทำลายตระกูลอยู่จะมีคนออกมาหรือไม่ เขารอไม่นานชายชราผู้โกรธเกรี้ยวก็ฉีกปริภูมิออกจากกันแล้วปรากฏตัวต่อหน้าเขา ชายชราผู้โกรธเกรี้ยวคนนี้คือหยูเฉิงเหวินนั่นเองเมื่อเขาเห็นซิวหลัวรอเขาด้วยท่าทีมั่นใจไม่เกรงกลัวทั้งร่างกายของเขาก็สั่นเทาด้วยความโกรธ ซิวหลัวข้าต้องยอมรับว่าในฐานะรุ่นเยาว์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันไม่มีใครเทียบเจ้าได้แต่เจ้าไม่ควรทำลายการสืบทอดที่มีมายาวนานของตรกลูกข้าไม่ว่าเจ้าจะมีภูมิหลังแบบใดแม้วันนี้ข้าจะสู้จนสุดชีวิตเจ้าก็ต้องชดใช้ หยูเฉิงเหวินพูดด้วยโทสะ อย่าพูดอย่างชอบธรรมอย่างนั้นการตายของตระกูลอยู่ของเจ้าเป็นการหาเรื่องใส่ตัวเอง หากเจ้าเป็นสมาชิกคนสุดท้ายของตระกูลอยู่ งั้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปตระกูลอยู่จะถูกทำลายอย่างสิ้นเชิงซิวหลัวกล่าวพร้อมกับเย้ยหยัน ไปตายซะหยูเฉิงเหวินคำรามด้วยโทสะเงากระบี่สีน้ำเงินเย็นยะเยือกก็ฟันออกไป หยูเฉิงเหวินผู้นี้สามารถนั่งในตำแหน่งผู้อาวุโสไท่ซ่างของสำนักจักรพรรดิแสงดาวได้เขาต้องไม่ใช่จักรพรรดิเทพธรรมดาแต่เป็นผู้แข็งแกร่งแดนจักรพรรดิเทพขั้น8คนหนึ่ง นี่เป็นครั้งแรกที่ซิวหลัวได้เผชิญกับผู้แข็งแกร่งระดับนี้นับตั้งแต่ผลการฝึกตนของเขามาถึงระดับเจ้ามหาเทพนี่เป็นครั้งแรกที่เผชิญ ในอดีตเขายังเคยฆ่าจักรพรรดิเทพช่วงปลายมาก่อนแม้กระทั่งจักรพรรดิเทพขั้นสูงด้วย แต่เขาอาศัยพละกำลังที่พุ่งทะยานของเขาหลังจากรวมร่างกับอสูรดูดจิตและไพ่ตายอื่นๆอีกมากมาย ครั้งนี้ซิวหลัวต้องการดูว่าความแข็งแกร่งที่แท้จริงของเขาเทียบได้กับจักรพรรดิเทพขั้น8แล้วเป็นอย่างไร ยกมือขึ้นและบีบผนึกค่ายกลยันค่ายหนึ่งก็ถูกซิวหลัวจารึกลงในอนัตตาโดยรอบตอนนี้เขาเชี่ยวชาญกฎทวยเทพขั้น10แล้ว และยันค่ายที่ผนึกขึ้นมาก็สามารถเปลี่ยนแปลงเป็นค่ายกลระดับ5ได้ กฎที่หยูเฉิงเหวินใช้คือกฎธาตุน้ำแข็งอาวุธของขลังชีวีของเขาคือกระบี่เทพเงาเหลาสีฟ้าน้ำแข็ง16เล่มดูเหมือนว่าเขาจะมีความเก่งกาจด้านค่ายกลด้วยกระบี่เทพ16เล่มถูกจัดเรียงเป็นค่ายกลในอนัตตาเจตนาฆ่าที่เยือกเย็นและน่าสะพรึงกลัวท่วมท้นปริภูมิที่ซิวหลัวอยู่ในทันที เจ้าจะแข่งขันค่ายกลกับข้าหรือ เจ้าประเมินความสามารถของเจ้าสูงเกินไปเสียจริงรอยยิ้มเยาะเย้ยเย็นเยือกปรากฏขึ้นที่มุมปากของซิวหลัวซิวหลัวยกมือขึ้นแล้วคว้า กระบี่ร่องฟ้าก็ปรากฏขึ้นในมือของเขาค่ายกลของกระบี่เทพเงาน้ำแข็ง16เล่มที่เรียงอยู่ของหยูเฉิงเหวินนั้นบอบบางนัก เขาเห็นข้อบกพร่อง3ที่ในทันที แปรง แสงกระบี่เป็นเหมือนสายรุ้งซิวหลัวก็ฟันกระบี่3เล่มออกอย่างเรียบง่ายและเฉียบคมกระบี่แต่ละเล่มก็ตรงไปที่จุดอ่อนของค่ายกลกระบี่ของคู่ต่อสู้ บูมบูมบูม เสียงอึกทึกดังก้องไปทั่วท้องฟ้าพลังแห่งกฎที่ทรงพลังก็พุ่งสูงขึ้น ทำให้ภูเขาที่อยู่ห่างออกไปหลายสิบไมล์ถูกทำลายกลายเป็นพื้นที่ราบ แรงต้านการกระแทกกลับถูกส่งไปที่ข้อมือด้วยร่างยุทธร่างเนื้อระดับจักรพรรดิเทพของซิวหลัวแรงต้านการกระแทกเล็กน้อยนี้ไม่น่ากังวลร่างกายของเขายังคงไม่ขยับเขยื้อน แต่หยูเฉิงเหวินถอยหลังไปหลายก้าวกลางอากาศจ้องมองซิวหลัวด้วยสีหน้าตกใจเคร่งขรึมสิ่งที่ทำให้เขาตกใจไม่ใช่กำลังที่แข็งแกร่งขนาดไหนของซิวหลัวอันที่จริงกระบี่3เล่มที่เขาเพิ่งฟันไปตอนนี้แย่กว่าการโจมตีด้วยค่ายกลกระบี่ของเขาเองมากแต่คนที่ถูกโจมตีถอยหลังไม่ใช่หลอซิวแต่เป็นเขา หยูเฉิงเหวิน นี่ทำให้หยูเฉิงเหวินเข้าใจว่าซิวหลัวมองเห็นข้อบกพร่องในชุดกระบี่ของเขาเขาทำได้อย่างไร ไม่มีใครรู้จักค่ายกระบี่ของเขาดีไปกว่าตัวเขาเองซึ่งทำให้หยูเฉิงเหวินรู้สึกถึงความลึกลับและยากจะหยั่งถึงของซิวหลัวไม่แปลกใจเลยว่าเหตุใดสำนักจักรพรรดิตระกูลใหญ่ทั่วโลกจึงหวาดกลัวเขาซึ่งเป็นรุ่นเยาว์อายุน้อยคนหนึ่ง แม้ว่าจะเป็นเพียงการต่อสู้ธรรมดา แต่ซิวหลัวก็สามารถประเมินความแข็งแกร่งของหยูเฉิงเหวินได้คร่าวๆหยูเฉิงเหวินผู้นี้มีระดับผลการฝึกตนจักรพรรดิเทพขั้น8และเขาออกมาจากสำนักจักรพรรดิแสงดาวเขามีข้อได้เปรียบอย่างมากในเวทผลการฝึกตนในด้านนี้ผลการฝึกตนเพียงแค่เจ้ามหาเทพของซิวหลัวนั้นไม่คุ้มค่าที่จะกล่าวถึงเวทผลการฝึกตนของอีกฝ่ายมีมากมายและแข็งแกร่งกว่าเขาหลายสิบเท่าหลายร้อยเท่า อย่างไรก็ตามซิวหลัวก็มีข้อดีของตัวเองเช่นกันหนึ่งคือผลการฝึกตนการกลั่นร่างของเขาแข็งแกร่งว่าอยู่เฉิงเหวินมากอย่างแน่นอนในด้านของตัวสำนึกวิญญาณระดับตัวสำนึกวิญญาณของเขาสู้อยู่เฉิงเฉินแต่ในด้านของระดับยานเทร่างมนุษย์นั้นสูงกว่ารูปร่างช่องจิตของงออีกฝ่ายนัก โดยทั่วไปแล้วในด้านของความแข็งแกร่งพื้นฐานที่สุดซิวหลัวนั้นได้กว่าหยูเฉิงเหวินแต่ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับซิวหลัวที่จะฆ่าหยูเฉิงเหวินแม้จะไม่ใช้พลังเกณฑ์เขาก็มั่นใจว่าจะฆ่าจักรพรรดิเทพขั้น8คนหนึ่งได้ แน่นอนถ้าซิวหลัวไม่ใช้พลังเกณฑ์และพลังเกณฑ์เล่ห์เหลี่ยมจะไม่ง่ายสำหรับซิวหลัวที่จะฆ่าเขา เมื่อซิวหลัวกำลังวัดความแข็งแกร่งผลการฝึกตนของหยูเฉิงเหวินกระบี่เทพเงาน้ำแข็ง16เล่มของ หยูเฉิงเหวินก็ฟาดฟันอีกครั้งครั้งนี้การโจมตีรุนแรงกว่าเดิมมากทั้งในด้านของพลังและความเร็วก็แข็งแกร่งขึ้นไปมาก ซิวหลัวเหวี่ยงกระบี่ร่องฟ้าในมือของเขาตัวสำนึกของเขามักจะล็อกไว้ที่ข้อบกพร่องของค่ายกระบี่ของฝ่ายตรงข้ามตลอดทำลายการโจมตีของคู่ต่อสู้ครั้งแล้วครั้งเล่า ในเวลาเดียวกันเขายังได้บีบผนึกสร้างค่ายกลยันค่ายถูกผนึกขึ้นมาซ้ำและซ้ำเล่าจารึกลงในอนัตตาโดยรอบ ฮึม เมื่อจำนวนของยันค่ายจารึกเพียงพอวิชาค่ายกลในมือของซิวหลัวก็เปลี่ยนไปทันทียันค่ายทั้งหมดก็ถูกเขากระตุ้นในทันทีสร้างค่ายกลมากมายออกมานับไม่ถ้วนผสมผสานเข้ากับแสงศักดิ์สิทธิ์ที่งดงาม แต่ละยันค่ายเป็นค่ายเทพเจ้าระดับ5และยันค่ายจำนวนมากหลอมรวมกันพลังของค่ายกลระดับ5ที่ถูกสร้างออกมานั้นแข็งแกร่งนัก อนัตตาในรัศมี10,000 ไมล์ถูกล็อกในทันทีแสงศักดิ์สิทธิ์จำนวนนับไม่ถ้วนก็พุ่งเข้าหาอยู่เฉิงเหวินเหมือนทะเลที่มีพายุเหมือนมีดและกระบี่ เจ้าคือมหาปรมาจารย์ค่ายเทพหรือ สีหน้าความตกใจปรากฏขึ้นบนใบหน้าของหยูเฉิงเหวินอีกครั้งเขาคาดไม่ถึงว่าซิวหลัวจะเป็นมหาปรมาจารย์ค่ายเทพคนหนึ่ง มีข่าวลือว่ารุ่นเยาว์คนนี้ฝึกฝนมาหลายร้อยปีเท่านั้นเขาเป็นสัตว์ประหลาดประเภทไหนกัน เขาตะคอกด้วยความโกรธกระตุ้นให้ค่ายกระบี่เงาน้ำแข็งต้านทานการโจมตีของค่ายเทพด้วยกำลังทั้งหมดของเขาในขณะเดียวกันก็แยกพลังส่วนหนึ่งของค่ายกลกระบี่ออกส่วนหนึ่งพยายามทำลายผนึกของค่ายกลเพื่อหลบหนี